องสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้เอียงก็มาสวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงแล้วนะคะ พี่น้องมื้อนี้เอียงก็สิได้มาเฮ็ดคลิปสั้นๆนะคะ พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนะคะมื้อนี้เอียงได้รับจดหมายจากGoogle AdSense นะคะส่งยืนยันเฮานะคะ พี่น้องว่าเฮาได้ผ่านอีกจุดหนึ่งของ YouTube เลยนะคะ พี่น้องก็เป็นจดหมายฉบับนี้เองนะคะ เป็นวันที่รอคอยนะคะ พี่น้อง กะเอียงก็ได้มาเฮ็ดคลิปสั้นๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องที่ คอยช่วยเหลือกันมาตลอดนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องแล้วก็ ทั้ง FC ทั้งไทยนะคะ พี่น้อง FC ทั้งยุโรป FC ทั้งแถบเอเชีย FC ทั่วโลกเลยนะคะเอียงก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องถ้าบ่มีพี่มีน้องถ้าบ่มี FC ต่างๆ เอียงก็บ่ได้มาถึงจุดนี้นะคะ พี่น้องบ่ได้มาถึงมื้อนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าเอียงก็อยากให้ เพื่อนใหม่นะคะ ที่เพิ่นเริ่มเฮ็ดนะคะ มีกำลังใจสู้ต่อไปค่ะพี่น้องเอียงคิดว่าเอียงเฮ็ดได้นะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็เฮ็ดได้คือกันค่ะพี่น้องเฮาต้องมีจุดมุ่งหมายในการเฮ็ดนะคะ พี่น้องเฮาสิท้อบ่ได้คันผู้ใดลงมือเฮ็ดก็ประสบผลสำเร็จนะคะ พี่น้องก็สู้ๆนะคะ เอียงก็ให้มาให้กำลังใจนะคะคลิปขอบคุณพี่น้องอยู่สวนนะคะ พี่น้องข้างหลังก็เป็นต้นดอกกุหลาบนะคะจังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ อยากให้สู้นะคะ พี่น้องสู้ทุกคนนะคะ เอียงก็ สู้คือกันค่ะ จนมาถึงมื้อนี้นะคะเอียงก็บ่เคยลืมพระคุณไผนะคะ พี่น้องจังใดเอียงก็ขอขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ขอบคุณจากใจจริงคือเก่าละค่ะ พี่น้องบ่เคยลืมผู้ใดนะคะ ทั้งหมู่ทั้งพวก ที่ซอยเหลือกันมาตลอดนะคะ พี่น้อง กะ ให้สู้ไปเรื่อยๆเฮาอย่าไป มีจุดมุ่งหมายเลยแต่อยู่จุดเดิมค่ะพี่น้องว่า มื้อนี้สิเป็นจังใดจังใดจังซี่เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องลงไปเรื่อยๆนะคะคลิป ตั้งใจเฮ็ดเรื่อยๆเอียงก็แฮงเฮ็ดงานพร้อมนะพี่น้องหลายอย่างเอียงก็สิมาให้กำลังใจพี่น้องที่เริ่มเฮ็ด YouTube นะคะพี่น้อง จังใดก็ เอียงคิดว่า เอียงเฮ็ดได้นะพี่น้องทุกคน ที่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เริ่มเฮ็ดก็เฮ็ดได้คือกันค่ะเอียงเฮ็ดได้ผู้อื่นก็เฮ็ดได้คือกันเอียงคิดว่าจังซี่ค่ะจังใดเอียงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริงอีกที่นึงนะคะ พี่น้อง ก็ จักสิว่าจังใดนะคะ แต่ว่าก็ให้กำลังใจผู้เพิ่นเฮ็ดใหม่นะคะ พี่น้องก็ให้สู้ไปนะคะเอียงก็สู้มานำกันนะคะ พี่น้องเฮาก็มีจุดมุ่งหมายว่าเฮาต้องเฮ็ดมื้อนี้ให้มันดีที่สุดเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคันเฮาบ่ลงมือเฮ็ดคือเพิ่นเว้ามานะคะเฮาก็บ่ประสบผลสำเร็จค่ะพี่น้องเฮาต้องลงมือเฮ็ดเองนะคะ พี่น้อง คิดแต่ว่าคิดแต่พัฒนาคลิปให้เฮามันดีนะพี่น้อง คิดแต่ว่าจุด มื้อนี้มื้อนี้ว่าต้องได้เท่าใดเท่าใดจังซี่มันสิเครียดค่ะพี่น้องก็เลยว่าให้คิด มีจุดมุ่งหมายตรงคลิปดีกว่าค่ะเฮ็ดคลิปให้มันได้หลายๆค่ะ นะคะ พี่น้องแล้วก็ให้มุ่งมั่นค่ะคันเฮาตั้งใจเฮ็ดแล้วมันก็สิประสบผลสำเร็จค่ะพี่น้องอันนี้มันก็ยังบ่ได้ถือว่า ว่าแต่อีกผ่านอีกขั้นหนึ่งก็แล้วกันค่ะพี่น้องนะคะ เป็นการยืนยันจาก YouTube ค่ะ ที่จะประสบผลสำเร็จไปข้างหน้า เฮาก็ต้องสู้ต่อไปนะคะพี่น้อง สู้อีกนะคะ จั่งใดก็ขอบคุณมากค่ะ เอี้ยงก็มาเฮ็ดคลิปสั้นๆ นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณเพื่อนฝูงนะคะพี่น้อง ขอบคุณทั้งไทย ทั้งยุโรปนะคะ ทั้งแถบเอเชียทั่วโลกเลยค่ะ ที่ติดตามเอี้ยงตลอดนะคะ แล้วก็คอยเป็น FC เอี้ยงมาตลอดนะคะ จั่งใดเอี้ยงก็ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย